พี่ถิง พี่ถิง
นายมาที่นี่ทำไม
ก็ผมได้ยินว่าพี่ป่วยผมก็เลยซื้อยาบำรุงมาฝากพี่ไง
เลิกแสดงเถอะมีอะไรก็พูดมาตรงๆ
คือ ก่อนหน้านี้ ผมไปกู้ยืมเงินมาเปิดร้านอาหารแล้วมันขาดทุนตอนนี้เขามาทวงเงินที่บ้านผมทุกวันเลยผมไม่รู้จะทำไงแล้วพี่ให้ผมยืมเงินหน่อยนะ
อะไรนะ ยืมเงิน
ทำไมพี่ทำหน้าแบบนั้นน่ะ ไม่เท่าไหร่หรอกก็แค่ สองแสนเอง สำหรับพี่อ่ะสบายสบายอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ สำหรับฉันเงินสองแสนมันไม่ได้เยอะหรอกแต่ฉันก็จะไม่ให้นายยืมแม้แต่บาทเดียว
โถพี่ทำไมพี่พูดแบบนั้นน่ะพี่ทำเหมือนกับว่าผมไม่ใช่น้องชายแท้ๆของพี่อ่ะ
น้องชายแท้ๆงั้นเหรอ นายจำได้ไหมตอนที่พี่เขยนายประสบอุบัติเหตุนายพูดกับฉันว่าอะไรบ้าง ฟ้า พี่เขยนายเกิดอุบัติเหตุโดนรถชนตอนนี้อยู่โรงพยาบาลกำลังรอผ่าตัดอยู่ พี่ขอยืมเงินหน่อยสิพี่เขยต้องผ่าตัดด่วนนะถ้ามีแล้วพี่จะรีบคืนให้นะ
พี่ถิง ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากช่วย แต่ผมก็ไม่มีเหมือนกันดูครอบครัวเราสิ พ่อแม่ก็ป่วยพี่เขยก็ดันถูกรถชนอีก เฮ้ยมีตัวถ่วงเพิ่มมาอีกคน เงินน่ะผมให้พี่ยืมได้ แต่ก็ต้องดูคนยืมด้วย ผมให้พี่ยืมไปช่วยพี่เขยแล้วพี่จะเอาเงินที่ไหนมาคืนผมล่ะ
ฉันเป็นพี่สาวแท้ๆของนายนะ นายช่วยฉันหน่อยไม่ได้หรือไง
พี่สาวแท้ๆแล้วยังไง พี่เดือดร้อนนั่นมันเรื่องของพี่ไม่ใช่เรื่องของผม
นี่มันจะเกินไปแล้วนะนายลืมไปแล้วเหรอตอนที่นายมีปัญหาหรือต้องการความช่วยเหลือก็ฉันกับพี่เขยนายไม่ใช่หรือไงที่คอยช่วยเหลือนายตลอด
พี่แท้ๆแล้วยังไงพี่เดือดร้อนนั่นมันเรื่องของพี่ไม่ใช่เรื่องของผม
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะนายลืมไปแล้วเหรอว่าตอนที่นายมีปัญหาหรือเดือดร้อนก็ฉันกับพี่เขยนายที่คอยช่วยเหลือนายตลอดไม่ใช่หรือไง
พี่เขยครับ ธุรกิจที่ผมทำกับเพื่อนอะช่วงนี้เงินมันหมุนไม่ทัน ผมขอยืมพี่สักห้าแสนได้ไหม
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โอนให้นะ
ขอบคุณนะครับพี่ ส่วนเงินที่ยืมไปก่อนหน้าหนึ่งล้านผมจะรีบเอามาคืนให้พี่นะครับ
ไม่เป็นไร มีเมื่อไหร่อ่ะก็ค่อยคืนเราครอบครัวเดียวกันนะ นายอ่ะก็เหมือนน้องชายพี่ เดือดร้อนอ่ะก็ต้องช่วยกันสิ
ครับขอบคุณครับกินกินข้าวครับ แล้วไง มันก็แค่เมื่อก่อน ตอนนี้พี่กับพี่เขยอ่ะไม่ได้ช่วยอะไรผมแล้วนี่ ไม่มีประโยชน์ต่อผมแล้ว อ๋อ ก่อนหน้านี้พี่เขยยืมเงินผมเป็นหนึ่งหมื่นงั้นโทรศัพท์เครื่องนี้ ก็ถือว่ามาชดใช้แทนแล้วกันเนาะ จะมองหน้าผมแบบนั้นทำไม ออกไปได้แล้วผมจะตัดหญ้า ออกไป
นี่จำไว้นะ
โธ่พี่ทิ้ง ตอนนั้นอ่ะผมก็พูดไปงั้นๆเอง อีกอย่างอ่ะผมไม่ได้ตั้งใจด้วย พี่เขยเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันใช่ไหม ผมว่าเราอย่าไปพูดถึงอดีตเลยปล่อยมันผ่านๆไปเถอะ
ปล่อยผ่านงั้นเหรอ ก็เพราะว่าเป็นครอบครัวเดียวกันไงคำพูดของนายถึงทำให้ฉันเจ็บปวดถึงทุกวันนี้ ตอนพี่เขยนายมีเงินพวกเราเคยขี้งกขี้เหนียวกับนายไหมพวกเราสนับสนุนนายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านค่ารถหรือแม้กระทั่งเงินที่นายยืมไปหมุนพวกเราก็ช่วย แต่พอพวกเราต้องการความช่วยเหลือจากนาย นอกจากจะไม่ช่วยแล้ว ยังพูดจาทำร้ายจิตใจกันอีก คิดว่าแค่พูดว่าครอบครัวเดียวกันแล้วฉันก็ต้องช่วยเหลือนายงั้นเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ นายไม่ใช่น้องชายฉันและฉันก็ไม่ใช่พี่สาวนาย
นี่
นี่อะไรใส่หัวไป
นี่คุณรู้จักเขาด้วยเหรอ
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวจัดมันไป
พี่เทง
พี่
เทง
พี่ทิ้ง พี่ ช่วยผมด้วยพี่
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
คลิปได้จบลงแล้ว ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ